ชาวเน็ตชี้เป้าดาราสาวมอน้ำแดงที่เขาว่าเป็นสาวใหม่ของหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์เห็นเดินควงแถวช่องนนทรีที่แท้ก็คือเธอคนนี้ จากกรณีที่เพจดังออกมาทิ้งบอมว่ามีคนตาดี เห็นไปกับหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์หวานใจของนางเอกสาวแมทภีรนีย์ เดินควงดาราสาวมอที่ไม่ใช่สาวแมทอยู่แถวร้านน้ำเต้าหู้ข้างช่องนนทรีจนหลายคนตามสืบว่าเป็นใคร ล่าสุด ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกหก ก็มีคนโยงไปถึงข่าวอักษรย่อมาจากสื่อดังที่ว่าดาราสาวมอคือมอน้ำแดง อีกทั้งยังบอกว่าพี่ก้ามใหญ่ซึ่งก็น่าจะเป็นสงกรานต์นั้นเลิกลากับนางเอกสาวมอมาสักพักใหญ่แล้ว แต่ยังไม่ได้อยากให้เป็นข่าว เพราะหวั่นกระทบกับภาพลักษณ์ของทั้งสองฝ่าย จนต่างคนต่างไปพักใจ และตอนนี้ฝ่ายชายก็มุฟออนมีสาวคนใหม่ ซึ่งก็คือสาวมอน้ำแดง อีกทั้งยังมีการพาไปเปิดตัวกับคนใกล้ชิดแล้วด้วย แถมฝ่ายมอน้ำแดงยังลงภาพเช็คอินแถวบ้านพี่ก้ามใหญ่อยู่บ่อยๆ งานนี้เล่นเอาชาวเน็ตตามสืบกันให้ควัก ดาราสาวมอน้ำแดงคือใคร ก่อนจะมีคนบอกใบ้ว่าน้ำแดงคืออุทัยทิพย์และชี้เป้าว่าเธอคนนั้นคือไมค์ณภศศิหรือที่รู้จักกันดีในไมค์อุทัยทิพย์ อดีตเน็ตไอดอลสาวที่มีความน่ารัก สวยเซ็กซี่ แบบเต็มขั้นในยุค วาย ทู เค โดยชาวเน็ตยังบอกอีกว่าพอเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของฝ่ายหญิงก็ตรงคำใบ้เป๊ะๆ เพราะสาวไมค์เพิ่งไปเที่ยวเช็คอินที่เขาใหญ่มาเมื่อต้นเดือนเมษายนนี้เอง ส่วนดาราสาวมอน้ำแดงจะใช่สาวมายอย่างที่ชาวเน็ตชี้เป้ากันหรือเปล่า ก็คงต้องรอติดตามชมกันต่อไปละค่ะ